สวัสดีค่ะ ชื่อขวัญนะคะเป็นคนกาฬสินธุ์นะคะ ก่อนหน้านั้นก่อนที่จะ มาเป็นคริสเตียนนะคะหรือเป็นผู้เชื่อที่เชื่อว่าพระเยซูเป็นพระเจ้านะคะขวัญเคยทำงานหลายที่แล้วก็ประสบความสำเร็จบ้างแล้วก็ล้มเหลวบ้างนะคะชีวิตเจอหลายสิ่งหลายอย่าง ทั้งด้านสุขภาพร่างกายแล้วก็ความผิดหวังนะคะเจอเพื่อนที่ทรยศเราเจอเพื่อนที่แบบเหมือนจะรักเราแต่เขาไม่มีความจริงใจนะคะ ในด้านการงาน ก็ถือว่าประสบความสำเร็จประมาณหนึ่งนะคะแต่ว่ามีเมื่อปีที่เศรษฐกิจไม่ดีนะคะเรารู้สึกว่าชีวิตเราก็ตกต่ำ การงานเราก็แย่นะคะเรารู้สึกว่าเราติดศูนย์เราติดหนี้เราเป็นหนี้ค่ะก็เลยสิ่งที่ผ่านมาเราก็มาคำนวณดูว่า เราผ่านอะไรมาบ้างแล้วเราเจออะไรมาบ้าง จริงๆเราเป็นคนคิดดีทำดีแล้วก็พยายามที่จะเป็นคนดีค่ะแต่มีหลายครั้งที่เราพลาดเราอาจจะเป็นคนเลวบ้างอะไรเงี้ยค่ะเคย ใช้ชีวิตแบบวัยรุ่นอยู่ในกลุ่มวัยรุ่นนะคะแต่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับยาเสพติดนะคะแต่ว่าเมื่อสุขภาพเราแย่ การงานเราก็ไม่มีเราติดศูนย์เราติดลบเราเป็นหนี้ก็เลยมาย้อนกลับมาอยู่บ้านที่กาฬสินธุ์นะคะก็มีอาจารย์ท่านหนึ่งมาพูดคุยเรื่อง พระเยซูเราซึ่งเราก็เคยได้ใบปลิวเคยได้ใบแจกเคยได้ฟังเยอะ แล้วเราก็ไม่ได้เริ่มต้นว่าเราจะสนใจแต่เมื่อเรามาย้อนคิดกลับไปดูว่าเมื่อครั้งก่อนที่เราเป็นนักเรียนประถมเคยมีมิชชันนารีหลายท่านที่จะ แจกเรื่องเหล่านี้ให้เราฟังแล้วก็พูดคุยอธิบายให้เราฟังว่าพระเยซูเป็นใครซึ่งเราไม่มั่นใจว่ามีพระเจ้าจริงอยู่หรือเปล่าในโลกใบนี้เราก็เคยอธิษฐานซึ่งมีใบปลิวแผ่นหนึ่งเราก็อธิษฐานว่าถ้าพระเจ้ามีจริงขอให้ชีวิตเราดีขึ้นมากกว่านี้ได้ไหมใช่ไหมคะซึ่งเรารู้ว่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรืออะไรทั้งสิ่ง หลายๆอย่างในโลกใบนี้มีเยอะ แต่เราไม่แน่ใจแต่เราเมื่อเราอธิษฐานต่อพระเจ้า มีหลายสิ่งหลายอย่างเข้ามาในชีวิต เรารู้สึกว่าเราต้องเริ่มต้นชีวิตใหม่เราต้องก้าวใหม่ เราต้องไม่พลาดแล้วเรารู้ว่าเราควรจะมีกำลังที่มาจากสิ่งที่เรา ไม่แน่ใจว่าพระเจ้า ตอนแรก สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะช่วยเราได้ไหมแต่เมื่อเราอธิษฐานกับพระเยซูเรานึกถึงพระเยซูสุดแล้วแต่ว่าเราจะ คือสิ่งที่เราเคยเชื่อมั่นมา เราไม่เชื่อละ เราขอเป็นพระเยซูองค์เดียวละกันแล้วก็อธิษฐานกับพระเจ้าแล้วพระเจ้าก็เริ่มเปลี่ยนชีวิตเราเริ่มเรียนรู้ว่าเราควรทำดียังไงเราควรอยู่ในทาง ของพระเจ้ายังไง แล้วเรียนรู้พระคัมภีร์ด้วยค่ะ เพราะว่ามีอาจารย์ศิษยาภิบาลท้าทายให้เข้าคริสตจักรเข้าโบสถ์3 เดือนใช่ไหมคะเราก็เรียนรู้ว่าการเป็นคริสเตียนเป็นยังไง และหลังจากนั้นเราก็เริ่มต้นชีวิตใหม่ได้จริงๆร่างกายเราก็แข็งแรง แล้วก็จิตใจเราก็ดีขึ้น สุขภาพเราก็ดีขึ้นค่ะ หลังจากนั้นเราก็สามารถที่จะเริ่มต้นทำงานได้ใหม่ แล้วก็ใช้ชีวิตอยู่ใน โลกใบนี้ น่าจะเข้มแข็งมากขึ้นค่ะแล้วก็ขอบคุณพระเจ้าที่วันนั้นที่เราได้รู้จักกับพระเจ้า เพราะว่าเราตัดสินใจอธิษฐานและย้อนกลับไปคิดดูว่าชีวิตที่ผ่านมาเราเจออะไรบ้าง แล้วปัจจุบันนี้เราเชื่อมั่นค่ะขวัญเชื่อมั่นว่าพระเยซูมีอยู่จริง พระเจ้ามีอยู่จริง แล้วเป็นพระเจ้าองค์เดียวด้วยนะคะค่ะขอบคุณค่ะ